สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเขาเจ้าขึ้นบ้านใหม่เด้อพี่น้อง ขึ้นบ้านใหม่บ้านพี่น้อง ญาติพี่น้องเพิ่นมาขึ้นบ้านใหม่ ได้ฤกษ์ได้ยามขึ้นบ้านใหม่แล้วพี่น้อง ขึ้นบ้านใหม่แบบชาวบ้าน ชาวบ้าน บ้านนอกบ้านนอกเฮาล่ะพี่น้อง ไป ย่างอ้อม ย่างอ้อมบ้านสามรอบเด้อพี่น้อง ไป
ผู้ใดมาบอกจังสอดบอก ทำจะได้ยังไงยังห่อนอยู่
ได้ยังเอามา
ครบแล้ว
สามรอบแล้ว
มาแล้วเด้อเนี่ยเด้อ เบิ่งเพิ่นเอาเสาปูนมาตั้งฝังลงจนว่าแน่นโอนๆ ฝูงหมู่คนจนได้เบิดเสื้อเงอ เพิ่นบ่เอาไม้เป็นเครื่องขาง ทางเสากลางบ่เอาซ้ำ บ่เอานำโบราณเก่า เพิ่นเอาเสาออกถิ่ม เหลือเสาริมไว้แต่ก่อปูน ดินเพิ่นก็คูนโล้นขึ้น แต่เดิมทีมันอยู่ต่ำ ยามฝนฮำน้ำมันไหลลอดพื้น มันไหลเอิกทั่วไป บัดนี้น้ำบ่ไหล ดินบ่สูง มันน่าอยู่อาศัย มีทั้งลมทั้งไฟสว่างแสงแลงเช้า บ่มีหมองมีเศร้า เป็นเงาพอปานเสียน นี่มันวังหรือมันเฮือน จะมากว้างกะด้อ ไผมาพ้ออยากอยู่นำ ไผมาอยู่คือสิค้ำ คือสิคูณ คือสิหนุน คือสิแบก เพราะว่าเฮือนหลังนี้มันมีดี
เงินบำนาญเจ้าของ
โอ้ย เว้าซื่อๆ บ่เชื่อเนาะ
บ่ บ่เชื่อ
อ้าว
เอามา
เอานี่ เอา
นี่นะนี่
นี่ก้อนเสา
โอ้ย ก้อนเสาเอาไว้ทางล่างเด้อ นี่เด้อ ไว้เต้าหุงต้มจี่เผา เป็นเต้าหุงต้มจี่เผา หัวไว้ไปวัดไปวา โอ้ น้ำทาน
เออ ของโศกของเสาไว้ขึ้นเฮือนวันเถอะ
บ่ บ่เอาขึ้นเฮือน
เอาเนี่ย เอา นี่ก้อนเงิน
นี่ก้อนเงิน เอา
เอา นี่ก้อนคำ
โอ้ นี่ก้อนคำ บ่แม่นหัวหรอกเนาะ เจ้าเนี่ยเนาะ
นี่ก้อนแก้ว แก้วสารพัดนึก อยากได้หยังนึกเอา เออ
สารพัดนึกก็นึกอะไรก็ให้ได้ดังนั้น สมความมุ่งมั่นปรารถนาตัวนี้เนาะ เอา เอา ทั้งแม่งของเจ้าบัดนี้ บัดนี้ก็จะทำความเงินก็ได้มาหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะ เด้อบัดนี้เด้อ เอาเด้อบัดนี้เด้อ เพิ่นสิมาค้ำมาคูณให้ลูกให้หลานนี่ก็ บวชเบิ่งเลาะเลียบลำคำดูเบิ่งเด้ ว่าได้เฮือนหลังนี้เป็นตาอยู่ อยู่กินเย็นบ่ ใส่ชื่อใส่เสียงเรียงนามให้นำแน่เด้อบัดนี้เอา
เตียงตรงขาง ต้นที่ 6 ต้นที่ 7 ชื่อว่าท้าวปราบล้างอยู่ในโขงเขต หรือว่าท้าวทรงเวทพระคาถา ต้นที่ 8 ชื่อว่าท้าวอุดมราชคูณเงิน
โอ้ย มีแต่ของ
คืนก็ว่าได้ฝัน กลางวันก็ว่าได้สร้าง เสาเฮือนต้นที่ 9 ชื่อว่าท้าวโชคนำชัยเจริญราษฎร์ หรือว่าท้าวก้าวหน้าก้าวหลัง ก้าวมั่งก้าวมีก้าวดีก้าวได้ ต้นที่ 10 ลาวชื่อว่า คูณทรัพย์นำพา เงินคำเข้ามาบ่มีออก ต้นที่ 11 ข้อยสิบอก ลาวชื่อว่าแก้วไพบูลย์ ไผมีบุญจึงสิได้มาเบิ่ง ต้นที่ 12 เสาเฮือนต้นที่ 12 นั่นก็คือสูงยาวผาดหลาด ลาวก็มาก นามลาวก็มี
แดดฮ้อนหลายพี่น้อง
เศรษฐีนำโชคเข้ามาสู่
ก็คลิปนี้ขอจบคลิปแค่นี้ครับพี่น้อง ขึ้นบ้านไปผูกแขนเจ้าบ้านกันพี่น้อง ขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า